สวัสดีครับลูกค้าคลิปนี้นะครับ ผมต้องออกมาพูดเพราะว่าผมปลื้มใจมากนะครับ มีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ ชื่อพี่สมควรนะครับ อยู่คลองจั่นบางกะปิ คือพี่เขาอะตอนแรกแค่แบบเหมือนกับ เช็คของนะครับถ่ายวิดีโอเช็คของว่าเราเนี่ยส่งของครบไหมนะครับ เรื่องมันก็มีแค่นั้น แต่พอหลังจากพี่เขาอะแกะออกมาจากถุงนะครับ แล้วพี่เขารู้สึกว่าแบบเขาประทับใจแล้วเขาจะต้องรีวิวให้อะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่าชิ้นงานที่เขาได้ไปเนี่ย มันสวยมันตรงปกนะครับ เราก็ไม่ได้อวยงานตัวเองนะครับ แต่ว่ามันเป็นความประทับใจที่ลูกค้าทำให้เรานะครับ เป็นยังไงไปดูกันครับ
วันนี้จะมารีวิวสินค้านะครับผมไม่รู้ว่าตรงปกหรือเปล่าต้องแกะดูก่อนเนาะ
Gatinha rebola na
สวัสดีครับแฟนเพจของพี่ๆเขาทุกคนนะครับวันนี้ผมมารีวิวสินค้าพี่เขานะครับเมื่อกี้ผมแกะแล้วผมส่งให้พี่เขาแล้ว คราวนี้ผมก็เลยว่าจะรีวิวพี่เขาหน่อยว่าของเขาที่เขาคุยไว้ในเพจนะ มันดีจริงหรือเปล่า ปรากฏว่าผมแกะดูแล้วนะครับตรงปก ทุกชิ้นครับและงานเงามากครับ งานดีครับงานดีผมรับประกันครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ติดรถนะครับเดี๋ยวผมติดแล้วผมจะถ่ายคลิปส่งไปให้ดูครับของพี่เขาดีจริงครับ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.